สิคือผู้ใดว่าสิไปเบิ่งก่อนนะเว้ยมื้อแลง
เดี๋ยวทายผู้บ่าวก่อนแป๊บนึง
เออ
<laughs>
แต่ว่าออกสื่อดังเลยเพราะว่าดังคือลุงพลอีกแหละ
เออให้ดังคือลุงพล
แต่คุณคือลุงพลอยู่แม่นวะ
เออก็เป็นปราชญ์หมู่บ้านด้วยครับว่า
เออนั่นละ
ลุงพลก็รับบริจาคกับตะป๋องรับบริจาคอยู่
เออแต่ฟองเราไปจากเด้อ
มื้อเช้าเพิ่นจี้พาลงน่ะ มีแต่ขี้ตม มีแต่น้ำ
ทำไม
พากันได้ถอยอยู่ถอยดากออกมาเขากองนี่ติ
มันคือมี พาเขาป่าบ่
เออเพิ่นบ่เบิ่งอ่ะ ก็เลี้ยวเขามับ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 
ดูทาง ขี่มาถือกับเขาป่า
ตีแม่งเด้บัดแรก ถอยดาก
บรรยากาศนะคะทุกคน
มากันหมดแล้ว
สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศการขุดมันเก็บมันนะคะ แดดกำลังออก ลุยป่า
นาแบ็คเข้าฝั่งนี้
หันหัวรถมาให้น้ำ <laughs> วันนี้เราจะพามาติดตามการขุดมัน ของเบนจี้นะคะ
เบนจามิน
ทุกคนคะวันนี้เราพาทุกคนเข้าป่า วันนี้พาทุกคนเข้าป่า นี่เด้อ อยู่น้ำป่านี่ เขาสิ
นี่คืออาวุธ
เขาสิพามาขุดมัน
เฮียตีใส่ข้างหลังเขาสิย่านได้นี่
อันนี้ก็ช่องเมย์ไหนชาแนลนะคะ
อย่าลืมช่องตดทะลุฟ้านะครับ
ช่องตดทะลุฟ้าเบนจี้
ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
อัน มันสิบ่ขั้นบ่
โบ
เฮาบ่ได้มาขุดน้ำเขาดอกค่ะแต่ว่าเฮามา
น้ำนิดแน่
มาเสลอน้ำเขาซื่อๆค่ะ
เรื่องหมวกเด้อ
มันก็สิ สั้นๆนี่เด้อจักหน่อย โอ้ยมาให้กำลังใจขุดมัน อันนี้คือกองมันนะคะทุกคน
เป็นไอ้น้องไอ้บ่
โอ้ยมาให้กำลังใจไม่ง่ายหวัดดีจ้ะ
จ้าใจได้จักเดือนแล้ว
สองเดือนไปเบิ่งเด้ออยู่บ้านพุ่น
บ่
เมื่อยบ่เมื่อยบ่ขุดมัน
มันบ่เมื่อยแล้วเดี๋ยวมันลอยหนึ่ง
<laughs> มันลอย
ลอยคือหยังนี่ตัว
มันลอยบ่
แดด
แดดก็ร้อน
สิมาจังไหนนี่วาน มาตากแดด
มาตากแดดน้ำเขาเนี่ยแหละอยากดำคือเขา
อืม
<laughs> ซ้ำนี่มันยังดำบ่พอ
กินนมแม่คือกินนมเจ้าของล่ะ
กินนมเม
คือผู้ใดว่าสิไปเบิ่งก่อนนะเว้ยมื้อแลง
เดี๋ยวทายผู้บ่าวก่อนแป๊บนึง
เออ
<laughs>
แต่ว่าออกซื้อดังเลยแต่ว่าดังคือลุงพลอีกแหละ
เออ ให้ดังคือลุงพล
ไปหุ่นคือลุงพลอยู่แม่นบ่
เออก็เป็นปราชญ์หมู่บ้านด้วยครับว่า
เออ นั่นละ
ลุงพลก็รับบริจาคตะป๋องรับบริจาคอยู่
เออแต่ฟองเราไปจากเด้อจ้ะ
<laughs>
พ่อใหญ่พ้นเราพ่อใหญ่พ้นเราบ่รับมื้อใดก็ส่งมาให้พ่อใหญ่ป่อง
เขาว่าเขารับแล้วตะป๋องก็จะได้เอาเงินไปรักษาหลานเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดตัว
<laughs>
สงสารแต่ตะพ่นบ่บ่สงสารตะป๋องบ่เห็นบ่นี่ตากแดดร้อนก็ร้อน
เออ หาเงินไปรักษาหลานหน่อย
เออตะพ่นมาสิสู้ซ้ำตะป๋องบ่เนาะตะพ่นก็ได้ กล้ามใหญ่ซ้ำตะป๋องบ่กล้ามตะป๋องใหญ่กว่าอีก
<laughs>
แต่คนเขาบ่ได้อัน ลำบากตากดำตากแดดคือเฮาเด้
อืม
กรีดยาง
อันนี้
เอาให้ซับเลยบอก
อันนี้คือวิธีซับมัน ซับหัวมันเด้อจ้ะ ปก
โอ้ยน้ำไหลกุ๊กก๊อกเลยนี่เอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นรถไถเขาเอาไถไถไถเอามันหัวมันมันก็จะโผล่ขึ้น แล้วเขาก็สิเก็บกองกองไว้แล้วก็มาซับ ไปทางไม้บัดนี้
ตอนตอนหนูอายุสิบสี่สิบห้าหนูก็เฮ็ดแบบนี้เลย
เออ เนี่ย อาชีพเก่าสมัยก่อน
เออสมัยก่อนหนูก็เฮ็ดแบบนี้เลยตอนนี้
<laughs> สมัย
ตอนนี้ก็
สมัยก่อน
สมัยยังสาวๆหน่อยๆอ้อๆเออ
สมัยสาวๆหากินแบบนี้แล้ว
ก็เฮ็ดจังซี่แหละนี่อยู่นะให้มัน
นะอ๋อ สมัยแต่ก่อนอดีตไปไปกับพวกป้าก็อย่างนี้
<laughs> เออ
ทำซาหน่อยป้าก็ด่า
เห็นบ่เนี่ยน้องสาวยังเฮ็ดอยู่น่ะน้องสาวนี่ก็น้องสาว
<laughs> เนี่ยแหละค่ะ คืออาชีพเก่าของเราสมัยแต่ก่อนยังสาวๆ ตอนน้อยๆสิบสองสิบสามสิบสี่ก็ไปจังสี่แหละนี่ สับหัวมันจังสี่แหละป๊กป๊กป๊ก เสาร์อาทิตย์ก็ไป
มาลองเบิ่งบ่จักกองบ่
<laughs>
มันเป็นจังได
เฮ็ดบ่เป็นหรอมั้ง
มันเป็นลมคือแมงมือแรกเด้
บอก
เก็บของป่าม้อยเฮ้ยคุยเขาว่า
เดี๋ยวมันห่อนนี่
อ่อนปวดปวดเป็นแบบ พุ่นอีเสียงเพี้ยน เสียงเพี้ยนไปใหม่มันฟันมืออยู่ของพุ่นตัว
<laughs> เออ เห็นมันอันนี้อยู่ฟันมือเจ้าของเลือด
เดี๋ยวนี้เขากำลังติด
เข่าบักหลาย
เป็นแม่แล้ว
นี่เลย โอ้บรรยากาศ ถ้าลมมันพัดมันก็ไคแน่นะเนาะ
อืม
มันเย็น
มันพัดกับแค่นี้มันเย็นอยู่ไอ้ลมบ่พัดมัน
โอ้ นี่บ่บ้านเลี้ยงจิ้งหรีด ตรงนี้เขาเลี้ยงจิ้งหรีดขาย นี่ก็สิเว้าลาวเว้าไทยไปนำ ไป อันนี้ก็ผู้บ่าว
อืม
นี่ก็ผู้สาว
อืมนี่ผู้สาว
ผู้บ่าวผู้สาว
อืม
ไปสิพาไปเบิ่งผู้เฒ่าบัดนี้
เขาบอกว่าจบเนาะ เอาแต่เอาเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
ผู้บ่าวผู้บ่าวยังว่าบ่จบผู้บ่าวสมัยตะกี้ <laughs> สิพาไปเบิงเบนจี
เพิ่งเขาเซียนนะ
วันนี้เราก็ไม่ได้มาช่วยเขาหรอกเด้
มาติดตามชีวิต
อันมาติดตามชีวิตน้อง กับการอันเฮ็ดงานตากแดด อาชีพเก่าสมัยข่อยตะกี้เด้นี่
YouTube ไม่เคยขยับ YouTube ไม่เคยขยับ
ตะกี้ ตะกี้ข่อยก็เฮ็ดเนี่ย
ตะกี้ซับมันเซ็นเว้ย
อันนี้ก็คือ
คือ
คือผู้สาวแตงซ้ำน้อยบ่น้อยแล้วใหญ่แล้ว
บ่น้อยได้ไงคือหยังเด้อนี่
อันนี้คือแม่งามฉายาแม่งาม
ถ้าว่าจั่งซี้น้อยนี่บ่มีผู้ใดอ้วนอะบ่มีผู้ใดผอมแล้ว
ฉายาแม่งามอันนี้
มา
อันนี้คือวิธีการสับ
ผู้ใดก็ได้มาซอยแหน่
หัวมัน หัวมันใหญ่
นี่ไง หัวใหญ่นู่นไงหัวใหญ่ๆนู่นน่ะ
ผู้ใด
เพีย
เคยเฮ็ดก็จะบอกว่าโอ้ เมื่อยอยู่เด้
สุด
ชามสีแดงเงินเขาแต่ละบาทเนาะ
ใช่ เหงื่ออะไรใครย้อย
นี่แหละหาเงินไปตลาดนัด
แรงหนีมันวะ
หาเงินไปตลาดนัดแรกนี่ เมื่อนี่ได้คนกี่บาท
เป็นเจ้ หมดนี้ได้เท่าไหร่ โหหลายร้อยอยู่
ได้กี่บาท หอดสามร้อยป่ะ
วันหนึ่งนะ
เออ
เกิน
เกินเหรอ บ่
ได้แปดตันก็ได้พวกละตัน
ได้อยู่ประมาณสี่ร้อยแหละ
เขาแบ่งเป็นตันแม่นบ่
ใช่เมาตันละสามร้อยนะ
ตันละสามร้อย โอ้ยลมเย็นอยู่
บ่ได้มัดหมวกมา
ได้ตันละสามร้อย สามร้อยแล้วเขาคิดยังไง
ตันละร้อย
อ้าวอีแม่งำว่าตันละสามร้อย
ถ้าได้สิบสิบตัน ก็ได้คนละสามร้อย
ถ้าได้สิบตันได้คนละสามร้อย อุ้ยเนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่
อุ้ยยังกูตกแกเบิด
<laughs>
อืม
เบิ่งดูดิ
ผ้าผ้าเขาไปเบิ่งมัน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 จะคล้องนะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ไปเบิ่งให้อย่าของเด้อ มันพันไหม
เป็นหยังหยิกหมด
มันพันกันซ่า
หยิกบ่
เออ
<laughs> คือหยิก
ร้องไห้ก็หมวยคัดหมอ มันพันกันซ่าไปเบิ่งเด้อ
มันเป็นน้ำอีหยังวะ
เป็นน้ำปีมัน
มันบ่งาม
ปีนี้มันเบิดอายุไขมัน
เป็นเป็นสุแปง
อ๋อได้มันเก่าเข้ามาบ่ต้นเก่าเข้ามา
บ่สิต้นเก่ามันมันเบิดอายุไขมันก็คือคนน่ะนะ
มันคือสิหมดไวแท้
ก็สิเป็นสุแปงเลยไหม
เออ
ดูการชำนาญของการสับ
เป็นของทุกคนเลย
เออ
อันถ้าซับบ่ดีนี่ซับเอามือเจ้าของนี่นี่เคยแล้วเคยแล้วซับมือเจ้าของเลือดจาก
พักกระเทียมไปดู สีเข็มสีเข็ม
เย็บไปสี่เข็มพู้นนะ ใครซับหัวมันน่ะซับมือเจ้าของ
เอาเลยต้องมีกันบ้างแหล้ว
<laughs> ประสบการณ์
นักรบย่อมมีเลือด
นักรบย่อมมีบาดแผลเขาวะ
พูดว่าอีหยังนี่ ใบเลื่อยได้นี่
ใบเลื่อยเอามาเฮ็ดเป็นมีดบ่
เออ
เฉพาะละมันใหญ่
เขาดีเป็นยัง